ซ่อมครับซ่อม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 ถนนวันนี้ อ่าวันนี้ทำการซ่อมแซมถนนครับวันนี้ เส้นนะครับ เส้นนาคำไปนาเมินครับ เส้นนี้ นั่นทางไปนาผมครับ เออ หลังจากพังไปนานนำทาง เราจะทำการควัดที่ดินครับควัดที่ดินข้างทางครับ เข้ามาถนนครับผม วันนี้โดยช่างปูนครับวันนี้ช่างปูนไถครับวันนี้ เราจะทำทางน้ำครับ เราจะทำการผันน้ำครับ ผันน้ำออกข้างทางครับไม่ให้มันพังครับ เออจะจะดินจาก ไร่ครับ จากข้างทางครับ มาตันไม่ให้น้ำไปทางนี้ครับให้ออกข้างทางครับ อืม เราจะลงหางนะครับเบี่ยงทางน้ำเป็นทางข้างเสาไฟครับ งานพอดีครับ กำลังดำเนินงานครับ